สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมก็จะนำเสนอบุคคลที่ชื่อว่าโทนี่ ซาลิบา เทรดเดอร์ในตลาด Option นะครับ ประวัติของโทนี่ ซาลิบานะครับ มาที่ฟลอร์ของตลาดแลกเปลี่ยน Option ในเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ ก็เป็นเป็น floor trader นะครับ floor trade ก็การซื้อขายแบบเคาะกระดานในสมัยก่อนนะครับ ก่อนที่ยุคคอมพิวเตอร์จะมาใช้คอมพิวเตอร์ในการซื้อขายนั่นเองนะครับ หลังจากก่อนหน้าเนี่ยเขาเป็นเสมียนอยู่ที่นี่ประมาณครึ่งปีนะครับ โดยเขาประสบความสำเร็จจากการเทรดตลาด Option ในแห่งนี้นะครับ เขาเริ่มต้นด้วยเงินทุนสนับสนุนจากเศรษฐีคนคนหนึ่งนะครับ ด้วยเงิน ห้าหมื่น เหรียญดอลลาร์นะครับ ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็ปั้นไปสู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะครับ และหลงระเริงว่าตัวเองเก่งนะครับ สุดท้ายเนี่ยเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ คือเริ่มต้นจาก ห้าหมื่น ขึ้นไป เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยกลับลงมา หมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาคิดจะฆ่าตัวตายเลยทีเดียวนะครับ กับความล้มเหลวดังกล่าว แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็กัดฟันโดยการเทรดทีละเล็กละน้อยนะครับ เก็บมาเรื่อยๆนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ จนประสบความสำเร็จในที่สุดนะครับ ซึ่งคนคนนี้เนี่ยเขาก็มีการกระจายงานการลงทุนไปยังธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับ อาทิอสังหาริมทรัพย์ บริษัทซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ แล้วก็ภัตตาคารอาหารนะครับ โดยการเทรดหลักๆของเขาเนี่ยเป็นการเทรด Option เป็นหลักเลยนะครับ เขาเคยคิดจะเกษียณตัวเองเมื่ออายุ สามสิบ นะครับ ตอนนั้นเขามีเงินประมาณ แปดถึงเก้า ล้านดอลลาร์นะครับ แต่เขาหยุดไปเพียงแบบ สี่ เดือน เขาก็กลับมาเทรดใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขารักมันอ่านะครับ เขาเป็นคนที่มีความคลั่งไคล้ในการเทรดอย่างมากนะครับ ทำให้เขาไม่มีเวลาใช้เวลากับผู้หญิงและเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นนิสัยของเขานะครับ การเทรดเหมือนสิ่งเสพติดของเขานะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติของโทนี่ ซาลิบานะครับ ข้อคิดที่ได้จากโทนี่ ซาลิบานะครับ ข้อคิดแรกนะครับ การเทรดจำเป็นต้องมีวินัยและการทำการบ้านนะครับ ผมรู้ว่ากรณีเลวร้ายที่สุดของผมคืออะไร การขาดทุนของผมจะมีขีดจำกัดอยู่เสมอนะครับ ข้อผิดพลาดที่คนมักทำบ่อยคือ พวกเขาคิดว่าพวกเขานั้นใหญ่กว่าตลาด พวกเขาไม่มีความเกรงกลัวตลาด และพวกเขาสูญเสียหลักการเกี่ยวกับวินัยและการทำงานหนักของพวกเขาไปนะครับ วินัยคือเรื่องสำคัญอันดับหนึ่ง เอาทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งมาใช้และยึดมั่นกับมัน แต่คุณยังจำเป็นต้องมีจิตใจที่เปิดกว้างมากพอที่จะเปลี่ยนทิศทาง ถ้าคุณรู้สึกว่าทฤษฎีของคุณนั้นถูกพิสูจน์ว่าผิดนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อคิดสุดท้ายกฎการเทรดนะครับ ผมจะทยอยซื้อและทยอยขายสถานะของผม ซึ่งนั่นทำให้ผมสามารถกระจายความเสี่ยงของผมไปได้ ผมไม่ชอบที่จะซื้อ อ่า ซื้อขายคำสั่งซื้อขายเนี่ยขนาดใหญ่ในครั้งเดียว อ่า นะครับ อันนี้เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยทยอยซื้อและทยอยขายเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อคิดของคนที่ชื่อว่าโทนี่ ซาลิบา โชคดีในการเทรด สวัสดีครับ